วันนี้ทำอะไรครับคุณนุช
ตอนนี้กำลังทำการลอกฟิล์มค่ะอันนี้คุณลูกค้าเพิ่งมาส่งนาฬิกาเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ทางร้านกำลังจะทำการลอกฟิล์มเนื่องจากคุณลูกค้าติดฟิล์มมาจากที่ร้านอื่นนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าฟิล์มจากร้านที่คุณลูกค้าติดมาเนี่ยไม่มีคราบกาวก็เลยทำให้ลอกออกค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานในการลอกออกนะคะ
อันนี้เป็น rolex เลยครับ
อันนี้จะเป็น Rolex GMT Batman นะคะ สาย Oyster นะคะ อันนี้ลอกไป ประมาณนึงแล้วนะคะ แต่ว่าเหลืออีกค่อนข้างเยอะนะคะ
สภาพเป็นไงครับ
จริงๆตัวฟิล์มถือว่าก็ไม่มีคราบกาวนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าน่าจะใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนสีแล้วก็มีหลุดลอกบ้างแล้ว คุณลูกค้าก็เลยนำมาลอกฟิล์มแล้วเปลี่ยนใหม่ กับร้านเรานะคะ นี้ในกรณีที่คุณลูกค้าคนไหนนะคะ มี นาฬิกาที่เคยไปติดจากร้านอื่นมาแล้วต้องการมาติดที่ร้านเราสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะทำการลอกฟิล์มให้ แล้วก็มีการทำความสะอาดเบื้องต้นให้นะคะ แล้วก็ ติดฟิล์มใหม่ให้คุณลูกค้าทั้งเรือนเลย